นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาโพธา
เชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยโพตาอาทเวสตินายกาสเพปเตติตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราสิเสปเตติโตไมหังโอโทธัมโมทวิโลจเนสังโฆปเตติโตไมหังอุเรสาภคุณากโรหตเยเมอนุรุตโทสาเรโพโทจะทาคิเนโกนัญโยเปติภาคาสเม โมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสันเตเปติ ภาคาสเมสุริโยวะปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีจินตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาเลนันทสีวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาเสระเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกังอาชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินา นานาวรสังยุตาสัตตาปาการรังกตาวาตเปตาทิสัญชาตาปาหิราชาตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวัสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชรมาชามิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเร ติ
มันมยังเมตตาภรณังกโรมาเส
อาหังสุขิโต มิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุขเหตุโก มิจงเป็นผู้ไร้ทุกข์อเวโร มิจงเป็นผู้ไม่มีเวร อัพยาปัชโช มิจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันอานิโค มิจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สุขีอัตตานังปริหารามิ จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาสุขิตาหุนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุขสัพเพสัตตาอเวราหุนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร สัพเพสัตตาอัพยาปัชฌาหุนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันสัพเพสัตตาอนิฆาหุนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาสัพพะทุกขาปมุจจันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์ทั้งมวล สัพเพสัตตารัตตสัมปติโตวาวิวัชชันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้พลาดจากสมบัติอันตนได้แล้ว สัพเพสัตตากัมมัสสกากัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสันติ กัลยาณังวาปาปะกังวา อาสันทายาทาภวิสันติ อยากทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปอยากต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป